สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการส่งสรุปยอดหลังจบไลฟ์ไปหาลูกค้านะคะ ขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวแอดมินมาแนะนำกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำการเปิดไลฟ์และส่งสรุปยอดให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คที่หน้าตั้งค่ากันก่อนนะคะ คลิกเลือกตั้งค่าระบบค่ะ จากนั้นเลือกเชื่อมต่อ Facebook ค่ะ ถ้าใครที่มีหลายเพจนะคะ ให้เลือกชื่อเพจที่เราต้องการ จากนั้นกดตั้งค่าค่ะ มาที่หน้านี้นะคะ และเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ฟังก์ชันส่งข้อความ CF สินค้าไม่ทักแชทนะคะ ให้คุณพ่อค้าแม่ค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าจะกดเปิดหรือปิด ซึ่งการกดเปิดหรือปิดตรงนี้นะคะ จะมีเงื่อนไขการใช้งานนิดนึงนะคะ หากคุณพ่อค้าแม่ค้าทำการกดเปิดฟังก์ชันส่งข้อความ CF สินค้าไม่ทักแชทตรงนี้ ลูกค้าไม่ต้องทักแชทก็สามารถ CF สินค้าได้เลยนะคะ แต่อาจจะทำให้ส่งข้อความสรุปยอดไปหาลูกค้าไม่ผ่าน ซึ่งเราจะแนะนำใช้เป็นตัวช่วยส่งสรุปยอดแบบใหม่ หากคุณพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่ต้องการจะใช้ตัวช่วยส่งสรุปยอด ให้ทักเข้าไปสอบถามที่ ไลน์ CF หนึ่ง บาทได้เลยนะคะ หรือจะแนะนำให้ใช้เป็นสรุปยอดทุกครั้งที่ CF ไปเลยค่ะ ซึ่งหากต้องการใช้ก็ทักไปสอบถามที่ ไลน์ CF หนึ่ง บาทได้เลยนะคะ ในส่วนของการปิดโหมดไม่ทักแชทตรงนี้ จะทำให้ส่งข้อความสรุปยอดหาลูกค้าได้ผ่านสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ลูกค้าจะต้องทำการทักแชทเพจไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามเงื่อนไขของ Facebook พ่อค้าแม่ค้าทำการเลือกได้นะคะ ว่าจะเปิดหรือปิดโหมดไม่ทักแชทนี้นะคะ ถ้ามีการกดเปลี่ยนแล้วนะคะ ให้กดบันทึกด้านล่างสุดด้วยค่ะ หลังจากตั้งค่าหน้าระบบเรียบร้อยนะคะ ก็ให้คุณพ่อค้าแม่ค้าทำการเปิดระบบดูดให้ลูกค้ามา CF สินค้าได้ตามปกติเลยนะคะ หลังจากขายเรียบร้อยแล้วลูกค้า CF แล้วนะคะ ปิดไลฟ์ที่หน้าเพจได้เลยนะคะ ในส่วนของหน้าระบบเดี๋ยวเราจะไปส่งสรุปยอดกันค่ะ เราจะไปที่หน้ารายการ เอฟ บี Live นะคะ ให้กดเลือกเมนูด้านบนนะคะ เป็น เอฟ บี Live ก่อน จากนั้นกดเลือกรายการ เอฟ บี Live ค่ะ ก็จะมาถึงหน้ารายการ เอฟ บี Live นี้นะคะ จะเป็นหน้าที่โชว์ประวัติรอบไลฟ์ทั้งหมดนะคะ ไลฟ์ล่าสุดจะอยู่ด้านบนสุดนะคะ สามารถดูเวลาและวันที่ได้ค่ะ ให้คุณพ่อค้าแม่ค้าทำการเลือกรอบไลฟ์ที่ต้องการจะส่งสรุปยอดนะคะ จากนั้นกดเมนูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็จะมาเจอกับหน้านี้นะคะ เป็นหน้าที่ใช้ในการส่งสรุปยอดหลังจบไลฟ์ ซึ่งจะโชว์รายละเอียดเกี่ยวกับการ F สินค้าได้ของลูกค้าด้วยนะคะ สถานะตรงนี้ขึ้นว่ารอส่งแสดงว่ายังไม่เคยส่งข้อความสรุปยอดไปหาลูกค้านะคะ ก่อนที่จะทำการส่งข้อความสรุปยอดนะคะ หากคุณพ่อค้าแม่ค้ามีลูกค้าที่ F สินค้าในรอบไลฟ์นี้ได้เกิน ยี่สิบห้า คน อย่าลืมเปลี่ยนโชว์ตรงนี้นะคะ จากที่เป็นเลข ยี่สิบห้า ให้กลายเป็น all ด้วยค่ะ ระบบก็จะโชว์ชื่อลูกค้าทุกท่านนะคะ จากนั้นกดเลือกชื่อลูกค้าทั้งหมดโดยติ๊กช่องสี่เหลี่ยมด้านบนสุดนะคะ ลูกศรก็จะถูกติ๊กนำหน้าชื่อลูกค้าทุกท่านนะคะ จากนั้นนะคะ ปุ่มด้านบนสีฟ้าๆนี้ ส่งข้อความสรุปยอดเข้า inbox ทั้งหมดนะคะ ให้กดได้เลยค่ะ จากนั้นกด yes ค่ะ โอเคนะคะ ตรงนี้นะคะ สถานะของลูกค้าเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นว่าส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้แสดงว่าระบบได้ทำการส่งข้อความสรุปยอดหาลูกค้าผ่านเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของข้อความสรุปยอดที่ลูกค้าได้รับนะคะ ข้อความก็จะอยู่ด้านล่างสุดนะคะ แล้วก็จะโชว์รายละเอียดตามนี้เลย ซึ่งจะโชว์รายการที่ลูกค้า F ได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็รวมยอดค่าส่ง แล้วก็รวมยอดสินค้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีเลขบัญชีพร้อมให้ลูกค้าเนี่ยโอนเข้ามาได้เลย การส่งสรุปยอดหลังจบไลฟ์ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คุณพ่อค้าแม่ค้าลองไปทำตามกันดูนะคะ